สวัสดีค่ะ เก๋เดอแกมนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดนครพนม หรือมีอีกชื่อว่านครแห่งความสุขริมโขง เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง ที่แรกเราไปที่อุโมงค์นาคราชกันเลยค่ะ อุโมงค์นี้นะคะ อยู่ขนานกับแนวแม่น้ำโขงเลย สร้างด้วยโครงเหล็กนะคะ แล้วก็สามารถที่จะขี่จักรยานในนี้ได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าระหว่างที่เดินชมในอุโมงค์นะ ข้างๆก็เป็นแม่น้ำโขง แล้วก็มองเห็นฝั่งลาว บรรยากาศดีแล้วก็สวยมากเลยค่ะ เก๋เดอแกมอยากจะรู้ว่าอุโมงค์อ่ะมันเดินยาวขนาดไหน ก็เลยเดินไปคุยไปชมวิวแม่น้ำโขงไป แป๊บๆนะคะ ก็สุดปลายอุโมงค์แล้ว เพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าปลายอุโมงค์มีอะไร ถ้าอยากรู้ตามไปดูด้วยกันเลยค่ะ เดินมาสักพักนะคะ ก็สุดปลายอุโมงค์ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเที่ยวนะคะ เดินมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ สุดปลายอุโมงค์ลองเลี้ยวซ้ายดูนะคะ ก็จะเจอกับร้านกาแฟ คาเฟ่เดอโขงนะคะ ร้านนี้อยู่ติดกับริมแม่น้ำโขงเลยนะ ร้านนี้เป็นร้านสวัสดิการทหารนะคะ ร้านตกแต่งน่ารักมากนะคะ ชั้นหนึ่งนะ ก็จะมีที่นั่งทั้งเป็น indoor แล้วก็ outdoor วันนั้นที่เก๋ไปนะคะ คนส่วนใหญ่ก็คือนั่ง outdoor กันหมดเลย แล้วก็มีที่ชั้นสองด้วยนะคะ ชั้นสองนี่จะเป็น outdoor อากาศอาจจะร้อนนิดนึง แต่ว่าบรรยากาศที่ชมริมแม่น้ำโขงเนี่ยสวยมากเลยค่ะ เราลองเข้าไปดูข้างในกันเลย เข้าไปนะคะ ก็อย่าลืมวัดอุณหภูมิด้วยนะคะ และหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะสั่งเครื่องดื่มได้ที่เคาน์เตอร์ วันนี้เก๋เดอแกมนะคะ สั่งสตรอเบอรี่โซดาค่ะ ราคาก็ประมาณ สี่สิบห้า บาท รสชาติดีแล้วก็อร่อยมากนะคะ นั่งชมวิวตรงนี้เลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ได้มาตรงนี้อยากให้แวะมาที่ร้านคาเฟ่นี้ด้วยนะคะ นั่งชมวิวริมแม่น้ำโขงกันเสร็จแล้ว ไปต่อที่ที่สองกันเลยค่ะ ก็คือโบสถ์นักบุญอันนาหนองแสง ที่นี่อยู่ห่างจากที่แรกเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง นาที จริงๆเดินมาก็ได้นะคะ ที่นี่เป็นโบสถ์คริสต์ที่มีความเก่าแก่ มีที่ให้ถ่ายรูปสวยงามค่ะ ข้างหลังเป็นสุสาน วันนี้ถ่ายรูปสวยๆเอามาฝากอย่างเดียวค่ะ ไปต่อกันที่ที่ที่สามค่ะ พิพิธภัณฑ์จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมหลังเก่า ที่นี่สวยเหมือนกันนะคะ เป็นตึกสีเหลือง สร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ถึงปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้สร้างเป็นชาวยวนนะคะ ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างไม่มีเสา และก็ไม่มีการตอกตะปูแม้แต่ดอกเดียว ใช้การเข้าเดือยไม้เอาค่ะ ระหว่างทางขึ้นไปชั้นสอง บันไดค่อนข้างชันนะคะ ถึงขนาดที่ต้องมีป้ายบอกเอาไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ปวดขา หรือว่าคนที่ต้องการจะเดินขึ้นไปก็อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ และสิ่งที่อยากให้มาชมจวนผู้ว่านี้ก็คือเมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรเก้าและพระราชินี เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางจังหวัดจึงจัดให้จวนแห่งนี้เป็นที่ประทับแรม และนี่ก็คือห้องที่พระองค์ทรงประทับค่ะ และนี่ก็คือภาพประวัติศาสตร์ของแม่เฒ่าตุ้ม ที่คงมีแต่แม่เฒ่าเท่านั้นที่รู้ว่าพระองค์ทรงรับสั่งอะไร ก่อนจะไปเที่ยวกันต่อ มาแวะดื่มกาแฟกันที่ร้านเวลาคาเฟ่ ร้านนี้อยู่ติดริมถนนนะคะ ห่างจากจวนผู้ว่าราชการไม่ไกลค่ะ ร้านเวลาคาเฟ่ตกแต่งเรียบง่ายมากค่ะ สไตล์มินิมอล ด้านในร้านก็โล่งๆนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งดื่มกาแฟเพียงแค่ประมาณ ห้าถึงหก โต๊ะเท่านั้นเองค่ะ ด้านในมีขนมหวานให้ทานคู่กับกาแฟด้วย สำหรับวันนี้นะคะ เมนูที่สั่งก็คือ Dirty ค่ะ รสชาติดี ทำให้หายเหนื่อยไปได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูอนุสรณ์สถานประธานโฮจิมินห์กันค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านนาจอก อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม ที่นี่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์ที่ประธานาธิบดีโฮจิมินห์แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ครั้งหนึ่งเคยลี้ภัยมาอาศัยอยู่ในจังหวัดนครพนมค่ะ อนุสรณ์สถานนี้สร้างขึ้นในพื้นที่ ห้า ไร่ค่ะ แล้วก็ด้านในมีหุ่นขี้ผึ้งของท่านโฮจิมินห์ด้วยนะคะ หากเที่ยวชมอนุสรณ์สถานเสร็จแล้วนะคะ ห่างกันเพียง สามร้อย เมตร อย่าลืมมาชมบ้านคุณลุงโฮจิมินห์นะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกที่คุณลุงโฮจิมินห์ได้มาอาศัยอยู่ ถ้าเกิดทุกคนได้มานะ จะต้องชอบแน่ๆ เพราะว่าจะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่ทางเข้าเราก็จะเห็นนะคะ สวนสวยๆ บรรยากาศร่มรื่น ด้านในนะคะก็จะเห็นทั้งโต๊ะทำงาน โต๊ะทานข้าว ห้องนอนของคุณลุงโฮจิมินห์ค่ะ ต่อไปเป็นที่เที่ยวสุดท้ายของเก๋เดอแกรมก่อนที่จะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ เราไปดูต้นไม้ยักษ์กันค่ะ อยู่ที่วัดจอมศรีตำบลนามะเขือนะคะ ต้นไม้นี้ก็คือต้นจามจุรีหรือว่าต้นก้ามปูยักษ์นั่นเองค่ะ มีอายุกว่า สามร้อย ปี โคนต้นประมาณ แปด คนโอบนะคะ ตั้งอยู่กลางวัดเลย ให้ความร่มรื่นมากๆ เราลงไปหามุมถ่ายรูปสวยๆ เสร็จแล้วก็กลับบ้านค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับทริปนี้ที่นครพนมนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ บ๊ายบาย